พรรคพลังประชารัฐพรรคพลังประชารัฐพรรคพลังประชารัฐคือพรรคของประชาชน
ก้าวข้ามความขัดแย้งขจัดทุกปัญหาพัฒนาทุกพื้นที่พรรคพลังประชารัฐ พรรคพลังประชารัฐภายใต้การนำของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐพร้อมเข้ามาสานต่อในทุกพันธกิจทั้งนโยบายสวัสดิการประชารัฐเศรษฐกิจประชารัฐและสังคมประชารัฐดูแลตั้งแต่ครรภ์มารดาทั้งสุขภาพอนามัยการศึกษาการสร้างอาชีพสร้างรายได้ที่มั่นคงและสวัสดิการคนชราเพิ่มเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเป็น สามพัน สี่พัน และ ห้าพัน บาทเพิ่มเงินบัตรประชารัฐเป็น เจ็ดร้อย บาท
ยากจนพรรคพลังประชา
จังหวัดสงขลาเขตเลือกตั้งที่สองอำเภอหาดใหญ่เฉพาะตำบลหาดใหญ่และตำบลคลองอู่ตะเภาพรรคพลังประชารัฐขอเสนอว่าที่ผู้สมัครเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือสส นายอดิศรชัยวิวัฒน์พงศ์หรือเทศป้อมเป็นอดีตสมาชิกสภาเทศบาลนครหาดใหญ่เป็นอดีตรองนายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่และเป็นอดีตผู้ชำนาญการสมาชิกวุฒิสภา
สร้างความสามัคคีให้คนไทยน้องพี่หันหน้า
เทศป้อมอดิศรชัยวิวัฒน์พงศ์เป็นคนหาดใหญ่โดยกำเนิดเกิดหาดใหญ่โตหาดใหญ่พร้อมทุ่มเททั้งชีวิตเพื่อหาดใหญ่จะใช้ความรู้ความสามารถและประสบการณ์ที่ผ่านมาเพื่อผลักดันการพัฒนาพื้นที่เขตสองอย่างเป็นระบบยุติธรรมและโปร่งใสเพื่อให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนได้รับประโยชน์อย่างเต็มที่ภายใต้นโยบายของพรรคพลังประชารัฐที่พร้อมขับเคลื่อนได้ทันทีไม่ต้องนับหนึ่งใหม่
เรามารวมกันด้วยหัวใจเป็นหนึ่ง ทุ่มเทเพื่อประเทศไทย
การเลือกตั้งสสครั้งใหม่ที่ใกล้จะถึงนี้ขอโอกาสจากพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนเขตสองจังหวัดสงขลาอำเภอหาดใหญ่เฉพาะตำบลหาดใหญ่และตำบลคลองอู่ตะเภาเข้าคูหาเลือกตั้งเลือกพรรคพลังประชารัฐเพื่อให้พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหรือลุงป้อมเป็นนายกรัฐมนตรีคนใหม่และเลือกเทศป้อมนายอดิศรชัยวิวัฒน์พงศ์คนหาดใหญ่โดยกำเนิดเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตสองสงขลาคนใหม่
เป็นห
พรรคพลังประชารัฐลดความเหลื่อมล้ำขจัดความยากจนและสร้างความมั่นคงให้กับสังคม
ก้าวเดินไปด้วยกันสู่จุดหมายคอยดูแลไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง เราจะสู้ไปด้วยกัน จะก้าวไปไม่หยุดยั้งรวมพลังประชารัฐเป็นหนึ่งเดียว